วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า เปิดเผยว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลงโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยภาคกลางตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งจึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกลงมาสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากและกำแพงเพชรภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดราชบุรีและสมุทรสงครามภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่